สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้ให้รู้จักกันหน่อยสิครับ
พวกผมเป็นตัวแทน จากทีมวีลแชร์แดนซ์จากโรงเรียนศรีสังวาลย์ครับ
ชื่ออะไรครับลูก
เม่นครับ
น้องเม่นกับ
มิกกี้ครับ
อ๋อปีนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเม่นกับมิกกี้
สิบสามครับ สิบครับ
อ่าสิบสามกับสิบเป็นทีมวีลแชร์แดนซ์นั่นแปลว่าเราอยู่บนวีลแชร์แล้วเราก็สามารถแดนซ์ตามจังหวะเพลงได้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหเริ่มได้ยังไงเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
เห็นพวกพี่เขาก็เลย อยาก B-boy เหมือนพี่เขามั่งครับ
บีบอยเลยเหรอ
เฮ้ย บีบอยเลยเหรอ นั่นแสดงว่ากล้ามเนื้อแขนของพวกหนูต้องแข็งแรงมากไหนโชว์ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไอ้อะมา
เอาเลยมา อ่านี่
ไอ
อ่าผัดกัน้ทีละคน
อ่าตอนนี้
โอ้อ๋อโอ้
เฮ้ย
โอ้แจ๋วมาก
ผมบอกเลยฮะ
สุดยอด
ผมว่าผมเนี่ยแข็งแรงแล้วผมไม่น่าจะทำได้ขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าการที่จะยกตัวเองได้แล้วก็แขนขนาดนั้นแข็งแรงจริง
โอ้
โห
ๆให้ผมถามนิดนึงดีกว่าร่างกายของเราเป็นแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุปสรรคไหม
เป็นครับ
แล้วเราก้าวข้ามอุปสรรคพวกนั้นได้ยังไงเราคิดยังไงเนี่ยช่วยอธิบายให้พวกครูได้ฟังหน่อยเนี่ยนะลูก
พ่อแม่เคยสอนไว้ครับ
ว่า
ให้เป็นคนดีก็พอครับ
อืม
อ่ะ อย่างน้องเนี่ยขออนุญาตถามนะครับ มีไหมมีเพื่อนมาล้อเราไหม
มีครับ
เขาล้อว่าอะไรลูก
ไอพิการไอเดินไม่ได้ครับ
มีแล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ บางทีก็โมโหครับ
อืมอืมอืม
อยากจะต่อยเลยแต่ มันก็ไม่ได้
อืมณวันนั้นหนูโกรธหนูอาจจะเคยน้อยใจเสียใจหรืออะไรก็ตามหนูก้าวข้ามความรู้สึกตรงนั้นมาได้ยังไงลูก
ไม่ต้องไปสนใจครับ
อ่า มันเจ๋งมากนะลูกสำคัญมากเลยคือการที่เราอะเอาใจของเราไปสนใจสิ่งที่สำคัญกว่าคือไม่ต้องไปสนใจอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนั้นแล้วก็มาทำสิ่งที่มันเจ๋งมากๆตรงนี้นะลูกนะ แล้วความฝันของหนูทั้งสองคนคืออะไรคะลูก
อยากได้ลำโพงครับ
ลำโพงลำโพงแบบไหนครับ
ลำโพง
ลำโพงเคลื่อนที่ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าลำโพงที่ สามารถยกไปใช้ในที่ต่างๆได้
เคลื่อนที่ได้
อ๋อเอาไปทำอะไรลูก
เอาไปซ้อมวีลแชร์แล้วก็ให้กับโรงเรียนด้วยครับ
แดนแล้วก็ไปทำ
โอ้
โอ้
แค่เข้าไปอีก แค่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เยี่ยมเลย
อยากดูแล้วล่ะค่ะ
ครับผมสองคนเหรอฮะ
ไม่ครับมาเป็นทีมครับ มาเป็นทีมครับ
ไอ้ยา
มาเป็นทีมเลยเหรอ
อ่าโอ้โห เท่มาก
แต่ละคนนี่เหมือนรถไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ
โอ้โห
โอ้มันเป็นคนละรุ่นกันเลยนะฮะ
ใช่ไหม
แต่งรถแต่งรถ
อ่ะ
เพลงมาค่ะ
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
อะไรอะไรอะไร
ขอเสียงปรบมืออีกทีครับพวกเรา
เฮ้ย
พี่หอยนี่ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะแต่ อยากบอกสั้นๆว่าถ้าวันไหนพี่ท้อหรือว่าพี่รู้สึกว่า พี่น้อยใจหรือว่าพี่อะไรว่าไม่มีแรงสู้พี่จะนึกถึงพวกน้องแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ เก่งมากฮะเก่งจริงๆ
โอ้โหแบบ พูดไม่ออก มันแบบคือครูเป็นคนชอบเต้นมากเลย ครูเลยแบบ คือครูชอบเต้นมากจริงแล้วครูแบบไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นนักเต้นนะครูแบบได้ยินเสียงเพลงแล้วครูแบบ รักการเต้นมากอะไรเงี้ย แล้วครูรู้สึกว่าโอ้โหพวกเรานี่ แหมมันมันคือหัวใจของคนที่รักการเต้นจริงๆเนาะมันไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วคนเรามันจะทำอะไรนี่มันมันได้หมดทุกอย่างจริงอะขอบคุณทุกคนมากเลยนะลูกนะขอบคุณมาก
คุณสนุกกับมันอ่ะคือมันมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนุกกับอะไรสักอย่างเรารักที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะมันจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆแน่ๆถ้าเราถ้าเราเต็มที่กับมันนะครับดังนั้นก็ขอชื่นชมมากๆในความสนุกครั้งนี้
เอาละครับ คงจะเป็นการตัดสินว่าพวกน้องจะได้ลำโพงเพื่อที่จะไปซ้อมแล้วก็ให้โรงเรียนหรือเปล่า พี่หอย ให้ผ่านครับ ขอบคุณมาก
ไม่ต้องถามเนาะ <laughs> เอาไปเลยผ่านค่ะ
เช่นกันครับพี่ก็ให้ผ่านครับ โอ้ โอ้สุดยอด
นี่เป็นลำโพงตัวใหญ่นะลูกนะ มีแอมในตัวแล้วก็เวลาเวลาที่เปิดเสียงเนี่ยเขาสามารถจะเสียบ thumb drive ใส่เพลงได้ด้วย มีใครร้องเพลงได้ไหมลูกร้องเพลง ร้องเพลงมีร้องเพลงได้ไหมครับ
อ่า
ไม่ร้องได้ เอาไมโครโฟนไปลูก
อ๋อ
เป็นชุดไมโครโฟนเสียบลำโพงนะครับไปที่ไหนได้หมดเลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่พวกเราควรได้รับเพราะความสามารถของพวกเราครับ วันนี้เราได้เห็นถึงพลังมากมายบนเวทีนี้ครับพลังแขนที่แข็งแกร่ง พลังความพร้อมเพรียงสามัคคี สิ่งที่พวกเราแสดงออกวันนี้นะครับเป็นพลังใจให้กับพวกเราทุกคนขอบคุณจริงๆที่มาแสดงพลังให้พวกเราเห็นในรายการ Super Ten นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณสแน็คแจ็คที่ทำให้ฝันของน้อง ๆ ทีมวีลแชร์แดนซ์ในวันนี้เป็นจริงครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกล จะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง